เวลามันอยู่ซ้ายบนนั่นไง
Tower has fallen.
อ้าว Tower has fallen นี่มัน
Tower has fallen.
Tower ของใครวะที่มัน fallen เนี่ย ของกูปะเนี่ย ไม่รู้ว่าเหี้ยกูก็ช่วยใครเขาไม่ ได้อะ
This spell is not yet ready.
ไอ้เหี้ยนี่หลอยนี่ซาด กวนตีนะหลอยเสร็จวิ่งหนีเหี้ย นี่ ไงกูพาพวกมันรุมแล้วสาดนี่
This spell is not yet ready.
อันติหมีขยายร่างโอ้โห สุดยอด โอ้ยหมีแม่งโหดแล้วเว้ยเฮ้ยโหดสุดยอดเดี๋ยวซูมก่อนเอาไอสัตว์ซูมแล้วไปไหนเนี่ย หมีอย่างโหด อ่ะตบดิสัตว์ตบดิเฮ้ย
Incorrect target. This spell is not yet ready.
โอ้ โห หมีสุดยอดอ่ะ ตบ
This spell is not yet ready.
ไปพวกนี้ก็ได้นะฮะ ตบแม่งเกี้ยงหมดอ่ะหมีอันติฮะ โหอันติหมีแค่แปลงร่างแล้วตัวใหญ่ขึ้นเฉยๆเปล่าวะเนี่ย เอาหดแล้วไอ้เหี้ย ว้า skill แปลงร่างแม่งสุดยอดเราเรียกว่า skill erection ไม่ใช่เลยไอ้เหี้ย
Need more mana.
ไอ้เหี้ย mana แม่งก็หมดโอ้ย ไม่ไหวกลับบ้านก่อนเหี้ย แม่งหลอยสาด หมีไม่มี skill หลอยเลยเหรอวะ ข้าคืนชีพแล้วเฮ้ยไม่เอาไม่เอา no no เหี้ยเจ๊งเงิบกลับบ้าน shit ไอ้เหี้ยวันนี้กูจะตายกี่รอบ ไอ้สัส พูดเล่นพูดเล่นร้อยศพแม่งจะร้อยจริงๆเอาไหมเนี่ยเหี้ย
Control the battle.
เฮ้ยแล้วเมื่อไหร่จะชนะเนี่ย มันจะจบภายในกี่นาทีวะเนี่ย อาจจะไม่พอนะเนี่ย ไม่ต้องคำรามไล่สัตว์วิ่งเร็วๆเฮ้ยหมีเอ้ย ว่าฮาร์ดดิสก์จะเต็มนะหมีเอ้ยรีบๆหน่อย เอาละเจอเป้าหมายฮะแต่เหมือนมันมีหลอยด้วยนี่หว่าทำไงดี เล่นในตัวนี้ก่อนวะเดี๋ยวต่อด้วยหลอยไม่เท่าไหร่พวกนี้ลูกจ๊อกนะฮะ ขำๆนะฮะ หมีลุยแหลกอยู่แล้วเจอลูกจ๊อกก็ตบแหลกมัวดูวิชา erection ซะก่อนนะฮะ ใช้ไม่ถูกเวลานะฮะไม่มีคน ให้ตบ
This spell is not yet ready.
เจอแต่ลูกจ๊อกไอ้สัส
This spell is not yet ready.
มาแล้วตัวใหญ่มาแล้ว
This spell is not yet ready.
เอาไม่ให้ตายเอาไม่ให้ตาย มาท่าทางกูจะตายเองซะแล้ว หมี
Incorrect target.
ทุบเข้าไปหมีไม่ไหวแล้วหมี
Fallen.
แม่งหนีก่อนไว้เฮีย
This spell is not yet ready.
แม่งยิง ตามหลังมาอีกไอสัตว์หรอยนี่เฮีย ไปแล้วโอ้
Killer.
เชิด
Killing spree.
เงื้อไปแล้วหมีกลับบ้าน ไอ้เชี่ยหมีเมื่อไหร่จะเก่งวะ
Sentinel has fallen.
ไอ้เชี่ยฟอลเลนเยอะเหลือเกินจะแพ้แล้วไหมเนี่ย ตอนนี้หมีกำลังหาที่ไปอยู่นะฮะมั่วค่อนข้างมั่วอยู่ยัง เดินไม่ค่อยเป็นนะฮะ เห็นใครตีกันอยู่วิ่งตามไปก่อนนะฮะ
Overpower. Cold killer. Killing spree.
ตบก่อนเลยนะฮะ
Overpower.
เห็นลูกจ๊อกแล้วหมีเข้าไปลุยเลยครับหมีไม่เคยกลัวนะฮะ
Killer. Killing spree. Overpower.
หมีกดไม่โดนเป้าหมายนะฮะยืนโง่ไปพักหนึ่ง ตบ แหลก อุ้งตีนที่คาด ตอนนี้รู้สึกว่าเสียงดนตรีจะดังเหลือเกินเพลงประกอบอะ ตบแหลกตบแหลก สุดโหดหมีสุดโหด โหดกับลูกจ๊อกเท่านั้นนะฮะ หมีก็ขยายร่างแล้วเท่จริง เดี๋ยวถ้าเล่นจริงจังก็จะเล่นตัวหมีนี่แหละแม่งเท่ว่ะ แม่งไม่มี skill หรอยเขาเลย
Incorrect target.
แม่งตัวใหญ่มา แล้วจังหวะ
This spell is not yet ready.
นี้ครับล้มโชว์หนึ่งที ถอยไป ตั้งหลักก่อนนะ
This spell is not yet ready.
ฮะ อ้าวไอสัตว์แม่งทุ่มกู
Double kill.
เฮ้ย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 กูเจ๊งเลย สัตว์
This spell is not yet ready. This spell is not yet ready.
สู้ตายฮะใครจะตายก่อนดูกันแต่แม่งพวกเยอะกว่านี่หว่า
Need more mana. Need more mana.
เจ๊ง เงิบกลับบ้านนะฮะไอสัตว์หมี สัตว์หมี100 ศพนะฮะ ดูแถบ Resurrection เลยฮะ นานศาสตร์แล้วตอนนี้ ใช้เวลาไปเยอะแล้วนะฮะ ยังไม่ได้ไปไหนเลยกูยังเดินไม่เกินครึ่งแมปเลยศาสตร์
Violent killer. Dominating.
เริ่มอ้อมแล้วนะหมีเริ่มอ้อม ไม่ใช่อะไรหรอกเห็นจุดแดงๆอยู่นู้น น่าจะมีใครตีนี่ไงลูกจ๊อกฮะหมีเดินหาลูกจ๊อกอย่างเดียวนะฮะ วิ่งมาตบอย่างแรงเลยปาบ ปาบ เรียบร้อย หมดลูกจ๊อกแล้วเอายาง จัดอีก หมีชอบนะฮะตบลูกจ๊อกเนี่ย งานอดิเรกเลย ไม่ต้องคำรามไอ้สัส ลูกจ๊อกอีกแล้วนะฮะมีความสุขเพลิดเพลินมากที่ได้ตบลูกจ๊อกนะฮะ รีบเข้าไปประจันบานนะฮะ
Crazy killer.
This spell is not yet ready.
Mega kill.
ตอนนี้พวกมาเยอะฮะไม่กลัวนะฮะ ลุยแหลก เดินอย่างช้า
This spell is not yet ready. This spell is not yet ready.
แม่งกูเบื่อ skill ตัวเองว่ะเป็นเหี้ยอะไรวะแม่ง cooldown ช้าหาย อ้าวคนมา
This spell is not yet ready.
คนมา โอ้กำลังขยายร่างพอดี
This spell is not yet ready.
มึงเสร็จกูแน่ แม่งแต่โดนป้อมหลอยว่ะเหี้ย เดี๋ยวหนีป้อมก่อน
Need more mana.
เอาไอ้สัส
This spell is not yet ready.
skill แม่งดีว่ะ
This spell is not yet ready.
โอ้ แม่งรุมแม่งรุมแม่งเหี้ยแม่งเหี้ยเงิบ ตายอีกแล้ว เอสัตว์หมีมึงจะไหวไหมเนี่ยฮะ เดี๋ยวนะ นี่คือกูมาตายโชว์ออกสื่อหรืออะไรเนี่ยฮะแม่งตายจังเลยเฮ้ย ใครเริ่มเล่นเกมใหม่ก็ดูไว้นะฮะ ว่ามันเล่นยังไงจะมาแบบร้อยศพโชว์เหมือน The Great หรือไม่ ฮีโร่น่าจะมีส่วนทำให้เก่งนะเพราะว่าหมีนี่มันขาด skill range ใช่ป่ะ แม่งเข้าไปทุบอย่างเดียวส้นตีน อยู่ไกลๆหลอยเอาดีกว่า แต่ก็ถือว่า Attack ก็ค่อนข้างแรงไหมเหมือนจะแรงอยู่ป่ะ ถ้า1-1น่าจะโอเคนะ นี่แม่งลุมแม่งลุมแม่งกากแม่งกาก แม่งกากลุมกากลุม ลูกจ๊อกในหมีไม่เคยกลัวนะฮะ เห็นลูก จ๊อกปุ๊บหมีวิ่งเข้าหาเลยนะฮะ
This spell is not yet ready.
ตบซ้ายทีขวาทีเลยนะฮะหน้าหันไอ้สัตว์หน้าสั่น
Kill with no mercy.
Incorrect target.
หน้าสั่นหน้า
Unstoppable.
สั่น
Incorrect target.
เออเหอเออเหอหน้าสั่นตัวโยนไอ้สัส แถวบ้านเรียกตบดิ้นนะฮะ อ้าวเหี้ยแล้วคันนี้ป้อมแม่งยิงเนี่ยเหี้ยจริงๆแม่ง
This spell is not yet ready. This spell is not yet ready.
มีคนเฝ้าด้วยศาสตร์อ้าวเฮ้ยแม่งมารุมกาจากไหนอีกตัววะ หมีถอย กวยเอ้ยแม่งวิ่งตามเหี้ย เจ๊งไหมเนี่ยเจ๊งไหมเนี่ยโอ้ย
This spell is not yet ready.
ใช้ skill กลิ้งในการหนีนะฮะสุดโหดอ่ะ โอ้ยไอ้ สารมึงแค้นอะไร
This spell is not yet ready.
กูนักหนา
This spell is not yet ready.
สตีพ่อมึงตายพ่อมึงตายเชี่ย เง้อไปแล้วหมีกูสาด
Killer. Killing spree.
กลับบ้านนะฮะหมีเฮ้ยจะไหวไหมเนี่ย วันนี้จะจบไหม แมตช์หนึ่งเขามีเวลาให้เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะฮะ หมีไม่ไหวแล้วว่าให้ปล่อยเพื่อนเล่นเหนื่อยมั้งเนี่ย เงินทองก็หายากจริงๆเดี๋ยวตายอีกทีผมเลิกอัดแล้วนะ นี่แค่เป็นแนวทางเล่นๆให้ดูเฉยๆว่าเริ่มเล่นมาเนี่ย จะต้องเจออะไรบ้างนะฮะจริงๆ tutorial ก็สอนมาค่อนข้างใช้ได้แหละแต่ผมแม่งจำไม่ได้ว่ะ เออใช่กดหนึ่ง immune นี่หว่าไอ้ศาสตร์กูก็ไม่กดกับเขาเลย ลืม นี่ไงฮะ tutorial สอนมาแต่ไม่จำนะฮะ โอ้โหเจอตัวใหญ่เลย
Incorrect target.
เฮ้ยแบบนี้จะไหวอ่ะ
Incorrect target. Incorrect target.
ทำไมวะ incorrect target อ๋อตัวนี้ใช้ skill ไม่ได้ ฮะ
Incorrect target.
ตบอย่างเดียว
Incorrect target.
Kill with no mercy. Unstoppable.
ตบอย่างเดียวก็ตบเอาดิมา
This spell is not yet ready.
Fallen. Tower has fallen.
อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ยกูเลือกยังไม่ เต็ม
This spell is not yet ready.
เอาว่าลุยก็ลุยไว้ศาสตร์
This spell is not yet ready. This spell is not yet ready.
โอ้ยโอ้ย โอ้ยเริ่มเละนะฮะหมี ไหวไหมหมี
This spell is not yet ready.
Overpower.
หดแล้วไอ้เหี้ย เป่งอยู่ได้แป๊บเดียวหดไม่ไหวว่ะ MP ก็หมดแซด
This spell is not yet ready.
ไอ้เหี้ยเสามาจากไหนวะ หนีแล้วอย่าตามกู ไอ้เหี้ยหมีแม่งทำอะไรน่ารักว่ะเจ๋งว่ะนี่แน่เข้าไปตบเลยครับ
Need more mana.
ไอ้เหี้ยมานาหมด
Control the battle.
This spell is not yet ready.
ทำไมใช้ไม่ได้วะ
Need more mana. Need more mana.
โอ้ยไปแล้วเหี้ยโอ้ย ไหวไหมเนี่ยกู หนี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 
Incorrect target.
ไอ้สัส
This spell is not yet ready.
โอ้เจ๊งแม่งโดน player ฆ่าแม่งเซ็งว่ะ พอเลิกจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวอาจจะเล่นดีกว่านี้เมื่อไหร่เดี๋ยวมาอัดโชว์อีกนะฮะวันนี้พอแค่นี้ก่อนก็วิธีการเล่นคร่าวๆนะฮะก็อย่างเงี้ย เข้าไปตายเข้าไปตายนั่นแหละเพลินสนุกนะฮะโอเคสวัสดีครับทุกท่าน